สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพนักท่าน มาแวะที่ไหนกันมา ที่ถอดไหน ก็เลยดูการไลฟ์สด
มาแล้วสวัสดีค่ะ ทีมงานสโลปิ้งปิ้ง
ทีม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้นั่นไง เดี๋ยวหาอยู่ว่าอยู่ที่ไหนเมื่อจะไป
หลายพวด นี่มันมีตัวไหนก็มีก็อยู่
แม่เต้ยแฟนกลับจากทหารเป็นไง ห้องเหรอครับวันนี้ใครทหารเลือกไม่ได้เด้อ
หลายแฟน
หลายดิเมื่อคืนนั่งเงียบกึ๊บเลยอ่ะ
เมื่อคืนคนเมื่อคืนแฟนเขาอ่ะ
เอ้า แฟนเขาไม่เป็นทหารไม่ใช่หรอ
ใช่เขาสึกแล้ว
เขาสึกแล้วสิเฮ้ยไอ้นั่นพระทหาร
ทหารผ่านศึกไง
อ๋อ เอ้าหมอดอีกวันนี้มีอะไรมาดูอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมคุณยังอยู่ ขวามือใครขวามือใครอ่ะ
งานไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย
มีคนมาคุมด้วยเฮ้ย เฮ้ยวันนี้มีคนมาคุมด้วยล่ะ
อ๋อ เธอมานี่เลยโอ้ยเหยียบที่ตม
หยอกมันหนักเชื่อไหมวันนี้อยู่รีสอร์ทอ่ะเล่นกันทุกแผงเลยแบบ
นี่ครับ
เธอมัน ยังมีกินเธอไปแก้ผ้าตรงไหน เธอมาที่
ว่า ว่าไงคือจะเป็นปลา
เปิดปุ๊บนี่ฉันเปิดตัดทิ้งเลยฉันกลัว
เดี๋ยว
ที่แฟนจะหัก
รถจอดจอยไหน พี่ออกไป ออกเลย เดี๋ยวรถตู้ไปดิ แม่ที่รถคน ก็แบบ
60ปีนี้รับเงินผู้สูงอายุ
นอนดิ
หนางานเหรอครับ รถน้ำแข็งนะครับ รถน้ำแข็งอยู่ที่อยู่หน้างานนะครับ รบกวนขยับให้ด้วยนะครับ รถสัญจรไม่ได้ครับ รถน้ำแข็งที่อยู่หน้างานนะครับ ขอความกรุณาขยับให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ
คือว่า
แล้ว
แค่ภาพเปรียบเทียบนะว่าใครถ่ายรูปสวย
<laughs>
น้องเรากำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับพี่น้อง FC กำลังมาปูสาดปูเสื้อทา
ตอนนี้น้องอุ๋งอิงนะครับก็เดินทางมาถึงหน้างานหน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้น้องก็นะครับกำลังจะเดินทางไปทักทายคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาจากไกลแสนไกลเพื่อมาให้กำลังใจนะครับผมสำหรับน้องและ
ครับ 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 นี่แหละคือความน่ารักนะครับความน่ารักของน้องอุ๋งอิง
สำหรับ วงสาวน้อยเพชรแพง ใช่ครับ
เพชรบ้านแพงมาฮอดแล้วพี่น้องอยากถ่ายรูปหรือว่าอยากสิสัมผัสตัวจริงๆ อยาก
เอา ไอ้หมายถึงว่าแหมเขาเสียว่าไปพักผ่อน
เขาจะเอาง่วงไปพักผ่อนมาที่หลาพักผ่อนที่หนึ่ง
ให้มันไปพักผ่อนอย่างนี้กลัวเขาอยู่
ที่หลาว่าท่านหอดยามเวลาพักผ่อนตอนนี้นะ ถ่ายรูปกับ FC สักก่อน
เออ นี่มา
ตะกี้มี
คุณ
FC ถามซื้อเสื้อน้อง ตอนนี้มีขายไหมลูก ในคนที่ถามหาเสื้อน้อง ที่มีจำหน่าย
เสียนางงานนี่ค่ะตัวละ400บาท
มา
แต่ถ้าสั่งในออนไลน์ก็449
นี่อยู่ ถ้าในออนไลน์
แม่เราวันนี้มีบัตรงานวันที่
วันนี้มีงานที่30ด้วย
อ่า ครับ
30เป็นงานกฐินค่ะ
ครับงานบุญกฐินนะครับวันที่30นะฮะสำหรับท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับผมอยากได้บัตร
เนี่ยมา
อยากได้เสื้อ
นี่เขาอยากได้เสื้อนี่
สำหรับน้อง อุ๋งอิงนะครับผม
อยากได้เสื้อ
400ครับผมตัวละ400
ตัวละ400
และตอนนี้ครับเรียกกันเข้ามานะครับ เรียกกันเข้ามานะครับผม149 บาทนะครับผม
ได้ยินมาแล้ว
เราได้ยินแต่ว่าไลฟ์สดได้ยิน
ตอนนี้กำลังเช็ค
โอ้กลางเก้าอี้ไหมคนไม่กลางเก้าอี้
ครับบรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราก็พร้อมทุกระบบพร้อมทุก ระเบียบนิ้วเพื่อที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องเอา ทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับตอนนี้เราพร้อมเต็มที่รีบๆเข้ากลุ่มนะครับ149 บาทพี่น้อง149 บาท
อย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับผมอย่าไปเชื่อคนอื่นอยากให้ทุกท่านมา
ครับ มาสัมผัสกับตัวเองนะครับหน้าเวทีของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละปีของเราเป็น
ไม่เองเนาะ
ที่เปิ
เริ่มเสียสการะ พี่อ๊อฟสุรพล
นี่ร่างไอมาแล้ว มันเป็นร่างไอร่างหยังแต่ละ